ก็
นะครับ
เอ่อก็ขอบคุณน้องๆทั้งสี่ท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเวทีกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
ครับผม
ครับ
โอกาสนี้พี่อยากจะขอให้น้องๆช่วยฝากผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นของทุกๆคนค่ะ
ครับ
เอาเริ่มที่
เริ่มจากพี่อิดก่อนดีกว่านะครับพี่อิดก่อน
ได้ได้
ของอิดนะครับผมผลงานก็หลักๆ
ครับ
ตอนนี้มีอัลบั้มนะครับ Debutant เอ เอฟ หก The Album เป็นอัลบั้มรวมของรุ่น เอ เอฟ หก นะครับ ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วก็อยากให้อุดหนุนกันนะครับ
ครับ
เพลงเพราะเต็มอัลบั้ม
เพลงเพราะเพลงเพราะ
การันตีครับผมรวมไปถึงนะครับ ตอนนี้มีงานอ่านข่าวของ True Insight ครับผม
อืม
อ่า
ทุกวันพุธนะครับ
ครับผม
คิดถึงเปิดไปดูกันได้
เปิดไปดูกันได้ทุกพุธเลยประจำเที่ยงกับสองทุ่มครับ
อ่า ครับ เอาละครับน่า
จ้ะ
อ่ามีคนบอกด้วย True Insight ช่อง
มีเสริมด้วย
หกสิบเอ็ด นะครับก็
หกสิบเอ็ด
รู้รู้เกินกว่าเจ้าตัวเขาอีก
ฝากด้วยนะครับผม อ่า
รู้เกินกว่าเขาอีก
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับ
มาที่อ่ะน้อง
เอาละอ่ะ
แต้มบ้างก็ได้
one two three soul one two three soul เลย
ดิโซครับ
อ่ะก็เราฝากรวมๆแล้วกันนะครับนะฮะสำหรับสำหรับพวกเรานะฮะโปรเจกต์
ครับ รวมรวม
One Two Three Soul นะฮะ
ครับผม
ครับ
ใช่
ใช่ครับก็ปล่อยมาสองซิงเกิลแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีอย่างที่ฟังไปครับมีสักครั้งแล้วก็ขยับนะครับ แล้วก็ซิงเกิลใหม่นี่ก็จะตามมาเร็วๆนี้ด้วย
เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็
ใช่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดอยากฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงพี่อิดนะฮะ
อ่า
One Two Three Soul
อ่า
หรือเพลงของเราถูกต้อง
หรือว่าศิลปินท่านอื่นเนี่ย
อืม
ครับ
เข้าไปที่ไหนครับ Ron ครับ
ครับผมดับเบิลยู
อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับผม
อ่า
อ่ะจ้ะ
เว็บไซต์เดียวมีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าริงโทนหรือว่าเพลง
ครับ
อ่า
เต็มนะครับก็
มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ถูกต้อง
สเต็กก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเยอะ
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มี
จะบ้า
ไม่ใช่อาหารตามสั่ง
อ๋อเหรอฮะอ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับพี่ว่าไม่ใช่นะ
ครับ อ่าเอาล่ะก็
ครับ
ที่สำคัญครับขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มีอ่ะ ครับ
ได้เลย
เนื่องในที่เรามีโอกาสได้มาร้องในงานเฉลิมพระเกียรติครับราชาภิเษกครบรอบ
อืม ครับผม
หกสิบ ปี
จ้ะ
ของในหลวงของเรานะครับ
ถูกต้อง
ก็อีกเชื่อว่าในหลวงของเราคงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าอยากเห็นคนไทยเรารักกัน
อ่า
นะครับผม
ครับผม
ก็คืออยากจะขอให้คนไทยเรารักกันมากๆนะครับ มอบเป็นของขวัญให้กับในหลวง
ครับ
เพื่อให้ท่านมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้นนะครับเพื่อเป็น
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
พ่อหลวงของเราไปนานๆนะครับ
ครับผม
ขอให้ทุกคนรักกันครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ค่ะขอบคุณนะคะน้องๆทั้งสี่คนค่ะ
ขอบคุณครับพี่ส้มครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนชาวกระทรวงการท่องเที่ยว